สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3ปี2024ปีแห่งการเป็นพยานซึ่งเราก็มาจนถึงปลายปีแล้ว พี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เรากำลังศึกษาอยู่ในช่วงนี้เนื่องจากอยู่ในช่วงเทศกาลก็คือคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน โอเคไม่ว่าเราจะมีศาสนศาสตร์เรื่องการเรียกยังไงแต่พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่า ความรอดพระเยซูมาเพื่อความรอดของมนุษย์ทุกคนพงมาเพื่อตายไถ่บาปมนุษย์ทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปที่พระคำของพระเจ้า โอเคก่อนที่เราจะไปที่พระคำของพระเจ้าผมอยากให้เราอธิษฐาน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ เราขอไม่เพียงแต่ฟังพระคำแต่ทำ เราขอรับพระคำเป็นอาหารแข็งเป็นสิ่งที่เราทำตามและเป็นสิ่งที่เราสอนต่อไปแล้วขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระไม่ว่าผู้ฟังพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูถ้ามีพระคุณ เตรียมไว้เพื่อเราถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นพระพรสำหรับเราเรียบร้อยแล้วเราเรียกถึงการปลดปล่อยสิ่งนั้นเรียกการปลดปล่อยหมายสำคัญและการอัศจรรย์เรียกทุกอย่างที่ทำให้สิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จนั้นสำเร็จในชีวิตของพวกเราจะไม่มีใครเลยครับที่ขาดจากพระพรแต่ตรงกันข้ามในขณะที่เรามองดูจ้องดูพระสิริของพระเยซู เนื่องจากพระคำของพระองค์เรากำลังก้าวไปข้างหน้าก้าวขึ้นสูงเรากลายเป็นตัวหนังสือที่ชัดเจนเป็นกลิ่นหอมขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเราป่าวประกาศว่าเนื่องจากการเรียนพระคัมภีร์ในวันนี้เราขยับขึ้นสูงและขยับไปข้างหน้าแล้วทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเรามากขึ้นขอบคุณคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะให้เรา ดำดิ่งไปที่ พระคำของพระเจ้ากันเลยพี่น้องที่รักหัวข้อที่อยู่ข้างบนนะก็คือว่าคริสต์มาสเนี่ยก็คือ ความรอดโอเคคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน ฮะพี่น้องที่รักให้เรามาดูด้วยกันใน พระคัมภีร์ที่เราค่อนข้างคุ้นเคยนะเป็นพระคัมภีร์ที่ค่อนข้างดังเลยแหละ อิสยาห์บทที่53โอเคเอาละเรามาดูกัน ในข้อ5บอกว่าแต่ท่านในที่นี้นี่เป็นคำพยากรณ์นะประมาณ 600-700 ปีหรืออาจจะถึง800 ปีก่อนที่พระเยซูจะมาบังเกิดในตอนนี้อิสยาห์ได้เผยพระวจนะถึงพระเยซูบอกว่าแต่ท่านหมายถึงพระเยซูคริสต์ถูกทำให้บาดเจ็บ เนื่องจากความทรยศของเราทั้งหลายท่านถูกทำให้ฟกช้ำเนื่องจากความบาปผิดของเราพี่น้องเห็นโครงคู่ขนานไหมครับว่า ในที่นี้พระเยซูถูกทำให้บาดเจ็บถูกทำให้ฟกช้ำคือพูดง่ายๆถูกเฆี่ยนตี และสาเหตุที่พระองค์ถูกเฆี่ยนตีและเจ็บปวดนั้นเกี่ยวข้องกับความบาปเห็นไหมคำว่าความบาปผิดก็คือมีความหมายหมายถึงความทรยศก็คือไม่สัตย์ซื่อไม่เชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องเห็นอย่างที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกคือเขาใช้คำว่าเราทั้งหลายและให้ผมบอกว่าเราทั้งหลายนั้นหมายถึงมนุษย์ทุกคนครับคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคนซึ่ง ความรอดที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่เพียงแต่รอดในเรื่องของวิญญาณแต่ รอดจากบาปและผลของบาปซึ่ง พี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บเป็นผลของบาปความยากจนเป็นผลของบาปครอบครัวมีปัญหาเป็นผลของบาปพระเยซูมาเพื่อช่วยเราจากบาปและผลของบาปแต่พี่น้องเห็นยังว่าในตอนนี้พูดชัดเจนว่าที่พระเยซูต้องเจ็บปวดนั้นก็เนื่องมาจากความบาปของเราทั้งหลายซึ่งหมายถึงทุกคนคริสต์มาสเป็นความรอดของมนุษย์ทุกคนพระเยซู ไม่ได้ ถูกเฆี่ยนตีเพื่อบางคนเพื่อคนยิวหรือเพื่อคริสเตียนไม่ครับพระองค์ถูกเฆี่ยนตียอมเจ็บปวดเพื่อมนุษย์ทุกคนแต่ใครเชื่อเราเรียกว่าคริสเตียนต่อไปพระคัมภีร์บอกว่าการตีสอนแห่งสันติสุขของเราทั้งหลายอยู่เหนือท่าน และด้วยบาดแผลของพระองค์นั้นเราได้รับการรักษาหายให้ผมบอกนี่เป็นการแปล จากต้นฉบับนะครับนี่เป็นฉบับแปลคนที่ถูกสร้างใหม่พระคัมภีร์บอกว่าการตีสอนแห่งสันติสุขของเราทั้งหลายอยู่เหนือท่านแปลว่าอะไรครับ ก็คือการที่พระเยซูถูกตีสอนเนี่ยคำว่าสันติสุข โอเคเป็นรากศัพท์เดียวกันกับสันติภาพก็คือการที่พระเยซูตีสอนเนี่ยเพื่อทำให้เราคืนดีกันกับพระเจ้ามีสันติสุขโอเคจริงๆแล้วในรูปแบบของ คนยิวนั้นเวลาที่เขาเจอกันเขาบอกชาโลมหรือว่าสันติสุขซึ่งแปลว่าดีครบถ้วนสมบูรณ์เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อคุณดีกับพระเจ้าทุกอย่างที่เป็นของพระเจ้าผู้เป็นแหล่งชีวิตก็ไหลมาพี่น้องเห็นยังพระเยซูเนี่ยถูกตีสอนเพื่อจะทำให้เรามีสันติสุข โอเคแล้วที่สำคัญคือถ้าพี่น้องมีโอกาสพี่น้องจะรู้ว่าพระเยซูพูดอย่างชัดเจนนะในยอห์นบทที่14ข้อ27ว่าสันติสุขที่พระองค์ให้ไม่เหมือนโลกให้เพราะอะไรเพราะโลกไม่มีสิ่งใดทำให้เราคืนดีกันกับพระเจ้าพระเยซูเป็นเพียงทางเดียวเท่านั้นไม่ใช่เป็นทางหนึ่งเป็นทางเดียวเท่านั้นที่ทำให้เรากลับคืนดีแล้วโอเค สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับ พี่น้องจำได้ไหมว่าเกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสในตอนที่ทูตสวรรค์มาแล้วแจ้งข่าวกับ คนที่เลี้ยงแกะที่บอกว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าบนที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกเห็นยังสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้นซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชี้แล้วว่าพระเจ้าโปรดปรานมนุษย์ทุกคนความรอดเป็นของมนุษย์ทุกคนแล้วบอกว่าสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงฉะนั้นพี่น้องที่รักการที่พระเยซูมานั้นก็เพื่อที่จะให้มนุษย์ได้กลับคืนดีกันกับพระเจ้าพี่น้องเห็นยังการตีสอนแห่งสันติสุขการตีสอนที่ทำให้เราคืนดีกันกับพระเจ้า การตีสอนที่ทำให้สิ่งดีทั้งหมดมาถึงเราพระเยซู เข้าไปรับ สิ่งที่ไม่ดีและเราได้รับสิ่งดีเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนจากสวรรค์พระเยซูเข้าไปรับสิ่งที่ไม่ดีและนำสิ่งดีมาให้เรานะการตีสอนจึงทำให้เรามีสันติสุขนะ อยู่เหนือท่านอยู่เหนือพระเยซูคริสต์แล้วบอกว่าด้วยบาดแผลของพระองค์เหมือนเดิมด้วยบาดแผลของพระองค์เราทั้งหลายได้รับการรักษาหายฉะนั้นพี่น้องเห็นยังในตอนนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องของการรักษาโรคในฝ่ายวิญญาณหรือการไม่ตกนรกแต่พูดถึงการรักษาโรคในฝ่ายร่างกาย พี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าเมื่อมัทธิวอ้างถึงพระคัมภีร์ตอนนี้อยู่ในมัทธิวบทที่8โอเคถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะอยู่ข้อ14หรืออะไรนะซึ่งพูดถึงอ้างถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าพระเยซูรักษาโรคทุกคน เพื่อจะให้พระคัมภีร์ข้อนี้สำเร็จซึ่งแปลว่าพระคัมภีร์ตอนนี้มีความหมายว่าพระเยซูรักษาทุกคนพระองค์ไม่ได้จำกัดครับพี่น้องที่รักเมื่อพระองค์ถูกเฆี่ยนพระองค์ถูกเฆี่ยนเพื่อมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกันกับเมื่อพระองค์ตายบนไม้กางเขนไถ่บาปพระองค์ไถ่เพื่อมนุษย์ทุกคนเพราะความรอดคริสต์มาสเป็นความรอดของมนุษย์ทุกคนฉะนั้นถ้าพี่น้องป่วยไม่ว่าพี่น้องจะเป็นอะไรจงหายโรคในนามพระเยซูผมเป่าประกาศว่าพระเยซูได้เจ็บเพื่อคุณไปแล้วตั้งแต่เมื่อ 2,000 ปีไม่ควรจะมีคนป่วยถ้าคุณป่วยเพราะคุณไม่รู้มารซาตานยัดเยียดโรคภัยไข้เจ็บแต่คุณหายแล้วฉะนั้นพี่น้องที่รักมาดูข้อนี้ก่อนพี่น้องเห็นยังในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนเลยว่าการที่พระเยซูต้องเจ็บปวดถูกเฆี่ยนตีนั้น เป็นเหตุมาจากความบาปของเราโอเคแล้วทำให้เกิดผลก็คือทำให้เราหายดีพี่น้องเห็นยังจงเข้าใจความจริงข้อนี้และพระองค์ทำเพื่อมนุษย์ทุกคนดูต่อไปครับข้อ6เราทุกคนชัดเจนเลยพี่น้องที่รักโอเคคริสต์มาสเป็นความรอดของมนุษย์ทุกคนพระคัมภีร์บอกว่าเราทุกคน หลงทางไปเหมือนแกะ ต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเองพี่น้องเห็นยัง พี่น้องจะเป็นต้องรู้ว่าแกะเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นนะในขณะที่คนไทยมักจะ ถูกเรียกว่าเป็นลูกช้างแต่ในที่สุดคนยิวถูกเรียกว่าเป็นลูกแกะ ก็คือเราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะแปลว่าไม่เพียงแค่หลงทางแต่ไม่มีทางกลับมาได้เพราะมันสายตาสั้นเมื่อแกะหลงทางมันมีทางเดียวคือผู้เลี้ยงต้องออกตาม ฉะนั้นพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่า พระเยซูมาในโลกนี้เพื่อตามเราพี่น้องเข้าใจไหมฉะนั้นการที่ไปดีเบตหรือโต้แย้งกับคนอื่นเรื่องศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการดูถูกความเชื่อของเราเพราะคริสเตียนไม่ใช่ศาสนาศาสนาเป็นเรื่องของล่างขึ้นบนเป็นเรื่องของมนุษย์แสวงหาพระเจ้าแต่คริสเตียนเป็นเรื่องทางรอดเป็นเรื่องพระเจ้าแสวงหาเราเป็นเรื่องมนุษย์หลงหายแล้วไม่มีทางกลับไปได้แล้วพระคัมภีร์บอกเราทุกคน ก็หมายถึงทุกคนทุกชาติครับเราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะไม่มีทางกลับได้โอเคต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเองก็คือพูดง่ายๆคือไปตามทางของเราเองไม่เชื่อฟังพี่น้องเห็นยัง แล้วพระคัมภีร์บอกว่าและพระเยซูทรงวางความผิด ความผิดความบาปของเราทุกคนลงบนตัวท่านพี่น้องเห็นยังฉะนั้นพี่น้องที่รักครับคริสต์มาสเป็นความรอดของมนุษย์ทุกคนพระเยซูไม่ได้มาตายเพื่อคริสเตียนพระเยซูมาตายเพื่อมนุษย์ทุกคนไม่ว่าศาสนศาสตร์ของพี่น้องเรื่องการเรียกหรือการเลือกจะเป็นยังไงแต่พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าพระเยซูมาเพื่อจะตายไถ่บาปมนุษย์ทุกคนแล้วมาเพื่อจัดการกับโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ทุกคนโรคภัยไข้เจ็บโอเคเป็น พระเยซูเนี่ยที่ต้องบาดเจ็บเพราะว่าเรา ทำบาปแล้วที่พระเยซูต้องบาดเจ็บเพื่อให้เราหายดีและพี่น้องเห็นยังขณะที่เราหลงไปทำตามใจตัวเองนั้นพระเยซูได้แบกเอาความผิดบาปของเราไปพระเยซูเป็น นี่แหละ ไม่ใช่แพะรับบาปแต่เป็นลูกแกะรับบาปพงมาแต่ยินดีนะไม่มีใครโทษพระองค์พงมาเพื่อรับพระเยซูพูดอย่างนี้จริงๆว่าพงมีสิทธิ์ที่จะให้ชีวิตและมีสิทธิ์รับคืน ความหมายก็คือว่าหลังจากที่พระเยซูมาเกิดหลังจากนั้นประมาณ33ปีพระเยซูได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางของการเขนรวมทั้งการถูกเฆี่ยนตีเพื่อจะรักษาเราให้หายโรค โอเคเพื่อจะจัดการกับความผิดบาปทั้งหมดของเราฉะนั้นพี่น้องที่รักจงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้โอเคแล้วจงมั่นใจว่าคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคนพระคัมภีร์ มีไม่จำกัดเลยพี่น้องดูข้างบนทั้งหมดสีแดงๆนั่นน่ะโอเคผมค่อยๆใส่ทีละข้อทีละข้อ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความจริงข้อนี้ ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงมั่นใจถ้าพี่น้องเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นพี่น้องรอดแล้วความผิดบาปของพี่น้องทั้งหมดได้รับการยกแล้วรวมทั้งพี่น้องมีสุขภาพที่ดีแล้วจงมั่นใจในความรอดและจงมั่นคงในความเชื่อมั่นใจในการรักษาโรคและป่าวประกาศเรื่องราวของพระเจ้าโอเคโดยเฉพาะฉวยโอกาสช่วงคริสต์มาสครับ ตอนนี้มีข่าวร้ายเยอะน้ำท่วมหรืออะไรให้บอกข่าวดีกับเขาพระเยซูมาเพื่อจะจัดการกับความผิดบาปจากการกับโรคภัยไข้เจ็บเมื่อมนุษย์เชื่อเขาได้รับการยกโทษบาปทั้งหมดเพราะว่าพระเจ้าส่งพระเยซูมาเพื่อแบกบาปของมนุษย์ทุกคน โอเคพระเยซูไม่ได้มาตายเพื่อคริสเตียนพระองค์มาตายเพื่อมนุษย์ทุกคนนี่เป็นความจริงที่เราต้องประกาศ พี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand 111 ในกล่องนั้นน่ะแปลว่ารักประเทศไทย111โอเคพี่น้องเห็นไหมเครื่องหมายรักเนี่ยเหมือนเลข4ก็คือ อีกไม่เกิน4ปีภายในปี2028แสดงว่าปีหน้าใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยก็คือจะครบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย แล้วเราตั้งใจว่ารักประเทศไทย111ก็คือมีตัวเลข1 3ตัว1แรกจะมีคริสเตียน1ล้านคนตอนนี้เรามีคริสเตียนประเทศไทย 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2เราจะมีศิษยาภิบาล หรือผู้ที่ดูแลคนเหล่านี้ 10,000 คน1ที่3มีคริสตจักร 10,000 แห่ง ความหมายก็คือว่ามีศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรสมาชิกประมาณ100เราจะจบลงด้วยการที่มีคริสเตียน1ล้านคนภายในปี2028ซึ่งทำได้แน่นอนเป็นคณิตศาสตร์ธรรมดาขอเพียงพวกเราทวีคูณสิ่งที่พวกเราจะเป็นต้องทำก็คือว่าเราจะต้องยึดถือกิจการบทที่20ข้อ24เป็นปรัชญาประจำชีวิตไม่ใช่แค่ประจำปีไม่ได้มีชีวิตอยู่แบบเห็นแก่ตัวไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งอื่นแต่เป็นมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ทั้งการกระทำทั้งการพูดโอเคพี่น้องที่รักแล้วเราต้องทำทุกวันถ้าเราวันไหนไม่มีโอกาสทำเนี่ยก็ให้ทำออนไลน์มาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมไปแปะโอเควันนี้ผมก็แปะเกี่ยวเรื่องคริสต์มาสกับ Facebook ซึ่งเป็นเรื่องของการที่พระเยซูมาบังเกิดเกี่ยวข้องกับคริสต์มาส พี่น้องที่รักไปแปะครับแล้วแปะสาธารณะแปะในกลุ่มโอเคเพื่อให้คนได้รู้จักกับพระเจ้าที่สำคัญก็คือว่าจงเป็น พยานถึงข่าวประเสริฐด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องก็คือพระคุณของพระเจ้าที่ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระเยซูคริสต์สิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำก็คือรับเอาโดยความเชื่อครับแล้วก็เป็นพยานด้วยวิธีการที่ถูกต้องก็คือไม่ใช่แค่พูดแต่ทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ซึ่งวิธีง่ายที่สุดคือเต็มล้นด้วยพระญาณซึ่งหมายถึงเต็มล้นด้วยพระเจ้าเต็มล้นด้วยความสามารถในธรรมชาติซึ่งเป็นความรับผิดชอบของเราและวิธีง่ายที่สุดที่จะทำสิ่งเหล่านี้คือพูดภาษาแปลกทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นจงออกไปใช้ชีวิตจงออกไปเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์ประกาศข่าวประเสริฐเจอคนป่วยวางมือรักษาโรคเจอคนมีผีขับผีออกไม่จำเป็นต้องถามเจ้าตัวเรามีสิทธิอำนาจเหนือผีและวิญญาณชั่วอยู่แล้วโอเคแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐพาคนเชื่อพาคนไปโบสถ์คนที่ปกติไปโบสถ์แค่ปีละครั้งช่วงคริสต์มาสให้กลับใจใหม่ตั้งแต่คริสต์มาสไปเลยแล้วไปทุกอาทิตย์สำแดงความรักต่อพระเจ้าและดำเนินชีวิตทุกวันเหมือนลูกแกะของพระเจ้าโอเคติดตามพระองค์เชื่อฟังพระองค์ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์โดยรู้ว่าคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน อาเมนเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามาทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิทครับ มหาสนิทแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายไม่ใช่จะเพราะพระเยซูถูกเฆี่ยนเจ็บไปแล้วเราจึงหายดีฉะนั้นผมป่าวประกาศถึงการหายโรค ทุกอย่างตาบอดมองเห็นหูหนวกได้ยินเป็นใบ้พูดได้เป็นง่อยหายโอเคมะเร็งเนื้อร้ายเนื้อสิ่งเหล่านั้นหลุดออกในนามพระเยซูคริสต์เป็นปกตินิ่วเป็นปกติ โรคคนแก่อาการปวดเมื่อยทั้งหมดออกไปวัยหนุ่มวัยสาวกลับคืนมาใหม่ผมป่าวประกาศว่าอาการที่เกิดขึ้นจากวัคซีนโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดกรรมพันธุ์อุบัติเหตุทั้งหมดถูกทำลายประกาศว่าคนที่ล้มหมอนนอนเสื่อติดเตียงลุกขึ้นมาเป็นปกติปลดปล่อยทูตสวรรค์ปลดปล่อยพระวิญญาณของพระเจ้าทำสิ่งนี้เพื่อให้พระคำของพระเจ้าสำเร็จพระเยซูได้ทรงกระทำให้สำเร็จแล้วด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเราทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายความผิดบาปของเราอยู่ที่พระเยซูคริสต์พระเยซูได้บาดเจ็บเพื่อเราหายดีฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าทุกคนที่ได้ยินเอามือแตะหน้าจอหรือได้ยินทั้งหมด เราป่าวประกาศถึงการหายดีและเป็นปกติทุกประการในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องที่รักครับ สำรวจดูทำบางอย่างที่คุณทำไม่ได้เนื่องจากอาการผิดปกติผมบอกว่าคุณหายแล้ว พระเจ้าไม่ใช่จะรักษาพระเจ้ารักษาแล้วแล้วผมแค่เป็นตัวแทนที่กล่าวถึงความจริงโอเคการรักษาโรคเป็นข้อเท็จจริงในฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกันกับการ ได้รับการยกโทษบาปไม่ใช่เราขอแล้วพระเจ้าให้พระเจ้าให้แล้วโดยความเชื่อเรามารับฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียนจงดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจดำเนินชีวิตอย่างชื่นชมยินดีรู้ว่าบาปของคุณได้รับการยกโอเคผมป่าวประกาศว่าสุขภาพของคุณทั้งต่างๆนั้นหายดีผมป่าวประกาศว่าอาการนิ่วอาการโรคที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายทั้งหมดหายเป็นปกติผมป่าวประกาศในนามพระเยซูคริสต์หูของคุณเป็นปกติตาคุณเป็นปกติผมป่าวประกาศว่าระดับน้ำตาลในเลือดโอเคระดับไขมันเป็นปกติระดับความดันเป็นปกติทั้งหมดในร่างกายของคุณเป็นปกติเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ข้างในและปลดปล่อยชีวิตกำลังให้ชีวิตแก่ร่างกายเราโรมบทที่8ข้อ10ผมป่าวประกาศสิ่งนี้ พระโลหิตพูดถึงสิ่งที่ดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดอะไรโอ้เยอะมากพระโลหิตพูดถึงการที่บาปของเราทั้งหมดได้รับการยกทุกอย่างทุกชนิดฉะนั้นเรารอดแล้วจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เอาความอับอายออกไปเราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป เรามีสุขภาพดีพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำลายแผนงานของศัตรูทำให้เรามีชัยชนะโดยพระโลหิตและเพราะคำพยานผมป่าวประกาศว่าวิญญาณชั่วอยู่ใต้ฝ่าเท้าฉะนั้นสั่งทำลายวิญญาณชั่วมันไม่มีสิทธิ์เหนือครอบครัวไม่มีสิทธิ์เหนือทรัพย์สินไม่มีสิทธิ์เหนือคริสตจักรผมป่าวประกาศว่าอำนาจของวิญญาณชั่วโรคภัยไข้เจ็บไสยศาสตร์ทั้งหมดถูกหักเราไม่จำเป็นต้องมีการบำบัดปลดปล่อยเพราะเราถูกย้ายเข้ามาอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าแผนงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายเวลานี้เราปลดปล่อยทูตสวรรค์ไปทูตสวรรค์ประจำตัวทำงานถ้าวิญญาณชั่วตัวไหนขัดขวางสั่งไปลงที่นรกและอยู่ที่นั่นแล้วป่าวประกาศถึงการจำเริญขึ้นการดำเนินชีวิตในชัยชนะการที่เราเป็นตัวแทนที่ได้รับความรอดและกระจายความรอดของพระเจ้าฝ่ายผมป่าวประกาศถึงสิ่งที่ดีทุกประการ การกลับคืนมาการได้รับการอวยพรคนที่ทนทุกข์เนื่องจากน้ำท่วมจะได้รับการคืนดีได้รับการช่วยเหลือได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเอาล่ะพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำลองดูสัก10 วันจนกระทั่งถึงสิ้นปีทุกวันมาฟังและจำเริญขึ้นเห็นสุขภาพดีเห็นการอวยพรเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเห็นการเข้าใจพระคัมภีร์เอาล่ะตอนนี้ให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโล่มขอให้ชีวิตของคุณคึกโครมมาได้พระพรเต็มไปด้วยสิ่งดีเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีดำเนินชีวิตด้วยการรู้ว่าพระเจ้าอยู่ในเราพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับเราแล้วเราดำเนินชีวิตโดยการที่ไม่มีบาปแล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งดีในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนวู้ฮู้